ลางานเรียกว่าลากิจ ลาจากชีวิตเรียกว่าลาก่อน ไม่ว่าจะลาก่อนหรือลากิจ ชีวิตของพี่เดี่ยว ก็รู้สึกจะเปล่าเปลี่ยวนะครับ คอมเมนต์ของท่านผู้ชม ก็ทำให้เรารู้สึกเศร้าๆตามไปด้วยนะครับ ขึ้นมาก็ไล่เรา เราเศร้าๆก็ต้องเดินกลับ ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ประมาณนั้นนะครับ ทำนองว่าพี่เดี่ยวประชดประชัน ที่ถูกขับไล่สายส่งนะครับ ส่วนช่างภาพของเราเอง ก็ขอกลับบ้านเหมือนกันนะครับ เนื่องจากหมดเวลา โชคดีที่ช้างป่าตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูความฉลาดของพี่เดี่ยวหลับนะครับ นี่ครับ หลบทางให้นะครับ คงรู้ว่าช่างภาพของเรา ก็กล้าๆกลัวๆนะครับ แต่เมื่อหมดเวลา ก็ต้องมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ ทิ้งเส้นทางนี้ไว้ให้พี่เดี่ยว เดินเปล่าเปลี่ยวกลับไปเพียงเดียวดาย แต่เราไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เราจะให้ท่านผู้ชมดู ตั้งแต่นาทีแรกที่เริ่ม เดินจาก เราเรียกว่าแอ่งกระทะนะครับ ตอนประมาณสัก5 โมงเย็นเศษๆช่างภาพของเราก็มาถึง หลังจากนั้นไม่นานนักนะครับ ก็ได้ภาพอันสวยงาม ที่มีพายไทเกอร์ นำทางพี่เดี่ยวหลับนะครับ รถลาก็ถือว่า ค่อนข้างจะบางตานะครับ เป็นโอกาสดี ที่จะได้มีภาพแบบนี้นะครับ ส่วนช่างภาพของพวกเรา ก็เดินสลับไปสลับมา บางกล้องบางตากันบ้างก็ขออภัยนะครับ เนื่องจากต้องถ่ายไป แล้วก็วิ่งกันไปนะครับ ช่างภาพของเราจากลาพี่เดี่ยว ในช่วง6 โมงเย็นนิดๆนะครับ แล้วก็ข่าวเช้านี้ ในวันที่ 22 นะครับ 6 โมงเช้านิดๆ ผ่านไป 12 ชั่วโมง ตอนนี้พี่เดี่ยวอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ระยะทางที่เดิน ก็มากกว่า 20 กิโลเมตรนะครับ เฉลี่ยก็เดินทาง ประมาณกิโลเมตรครึ่งต่อชั่วโมงนะครับ บางช่วงก็คงเดินยาวๆ บางทีก็อาจจะแวะเติมน้ำมันบ้างนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านนะครับ เข้าใจว่าน่าจะแวะหาซื้อของฝาก อาจจะไปฝากเจ้านาย ฝากลูกฝากเมียก็เป็นไปได้นะครับ วันลาน่าจะหมด ในอนาคต ก็ต้องลุ้นกันว่าพี่เดี่ยวจะมาวันไหน หรือบางทีพี่เดี่ยวอาจจะไม่ใช่วันลา อาจจะมาฝึกทบทวนประจำปีก็เป็นไปได้นะครับ เพราะพี่พายของเราใช้เวลาส่วนมากอยู่กับพี่พายทอ อยู่ในเขตของพี่ทหารนะครับ รวมทั้งก่อนจะกลับ ก็ยังแวะบ้านพักทอ ก่อนจะเดินทางต่อ มุ่งหน้าน้ำตกเหวนรก แล้วก็ไปที่ด่านเก็บเงินฝั่งปราจีนนะครับ ไม่รู้ว่ามาเที่ยว หรือมาปฏิบัติหน้าที่ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูล ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถิ่นอาศัยของพี่เดี่ยวหลับ มีครอบครัวอยู่แถว อ่างเก็บน้ำวังบอน ตำบลนาหินลาด จังหวัดนครนายกนะครับ ห่างจากจุดที่เขาอยู่ ณ เวลานี้ไม่ไกลนะครับ ก็ขอให้พี่เดี่ยวกลับหาครอบครัวอย่างปลอดภัย กลับมารอบหน้าตอนไหน จูงมือหวานใจมาโชว์ด้วยนะครับ